มาเรียนสมาธิกันเถอะ
สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาหนึ่งร้อยห้าสิบหกวัดมณีไพรสณฑ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเปิดรับสมัครนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ห้าสิบสามติปญญาสโมวิริยโชติผู้รุ่งเรืองด้วยความเพียรสอนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรตามแนวทางการสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเรียนฟรีตลอดหลักสูตรรับสมัครทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดวุฒิการศึกษาเรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิการับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สมาธิมีประโยชน์มากมายทำให้หลับสบายคลายกังวลกำจัดโรคภัยไข้เจ็บสมองปัญญาดีมีความรอบคอบระงับความร้ายกาจบรรเทาความเครียดมีความสุขพิเศษทำให้จิตใจอ่อนโยนกลับใจได้เวลาสิ้นลมพบทางดีเจริญวาสนาบารมีและเป็นกุศล ประถมนิเทศวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม หก ห้า ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง สี่ หก เก้า สอง ห้า อย่าพลาดโอกาสเรียนรู้วิธีการสั่งสมบุญบารมีที่ถูกต้องด้วยตัวท่านเอง